สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้าวันนี้จอยจะต้มเป็ดเพื่อนๆ ต้มเป็ดในสไตล์จอยนี่แหละ อันนี้ต้มน้ำแล้วเนาะ มันหนาวเพื่อนๆหนึ่งองศาสององศาหนาวจ้ะ เป็นน้ำแข็งข้างนอก ต้มเป็ดจ้ะ ต้มกระดูกเป็ด ซดร้อนๆเพื่อนๆนะซดไม่ใช่ร้อนๆจนแบบปากพองนะ ไม่ใช่อย่างนั้น ซดแบบอุ่นๆเอาดีกว่า <laughs> เอาแค่อุ่นๆพอเนาะน่าจะจอยก็เนาะไม่รู้จะทำอาหารในช่วงนี้อะขนมขนมก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกเพื่อนๆจอยก็อย่างที่จอยบอกจอยไม่ค่อยกินช่วงเนี้ย ไม่ค่อยทำไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่า diet นะจอยไม่เคยคิดจะ diet หรอกเพื่อนๆ แต่ไม่อยากกินเฉยๆไง มีหอมหัวใหญ่ด้วยจอยจะต้มเป็ด ต้มยำเป็ดจ้ะ เป็ดก็ซื้อมาวันนั้นแหละ วันที่ไปบ้านพี่สายนั่นแหละ ไปธุระแล้วก็ไปบ้านพี่สายอ่ะวันนั้นอะที่ซื้อมาสองตัว อีกตัวนึงก็จอยก็ทำให้ลูกกับสามีแล้ว ทำหมดแล้ว หมดไปตั้งสองอาทิตย์ที่แล้ว ไม่ยังไม่ถึงสองอาทิตย์ พูดอะไรเนี่ย ประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วอะเพื่อนๆประมาณวันวันศุกร์ที่แล้วอะเออทำไปแล้ว สองอาทิตย์ <laughs> สองสองอาทิตย์ในเมืองทิพย์แล้วเพื่อนๆฮะ เออ นะอะไรมากมายนั่นแหละตั้งแต่วัน วันศุกร์ที่แล้วอะอาทิตย์กว่าๆนั่นแหละเนาะ ใส่หอมด้วย หอมแดงไม่มีจอยก็ใส่หอมใหญ่จ้ะ มีอะไรก็ใส่ลงไป ทำสไตล์ใครสไตล์มันเนาะ คนเรากินไม่เหมือนกันหรอกจ้ะเพื่อนๆเราก็ทำเราจะกินน่ะ เราก็ทำในสไตล์ที่เราจะกินน่ะจ้ะ จะไปไหนก็ไม่ค่อยได้ไปหรอกจ้ะช่วงนี้หนาว ไปสวนมาก็โอ้ยลมพัด greenhouse ประตูนี่กระเจิดกระเจิงเลยเพื่อนๆ ประตูนี้กระเจิดกระเจิง ไปหมด พัด มันเล่นแบบว่า ลมที่เนี่ยมันไม่ใช่แบบลมแบบพัดปลิวแบบธรรมดาธรรมดานะเพื่อนนะ มันเหมือนลมพายุมันสามารถที่จะพัดหลังคาบ้านได้เลยอะนะ นั่นแหละไม่ต้องหั่นหรอกไอ้ลูกเล็กเนี่ยไม่ต้องหั่น หั่นลูกใหญ่อย่างเดียวพอ บอกตัวเองเพื่อนๆคุยกับตัวเองอย่างนี้แหละเพื่อนๆก็อย่าถืออย่าสาจอยเลยเด้อ จอยก็ไม่ค่อยได้นั่งกินโชว์หรอกเพื่อนๆช่วงเนี้ย นั่งกินโชว์แล้วมันแบบ บอกไม่ถูก จอยเป็นคนที่มากินข้าว กินการกินของจอยมันไม่น่าแบบเย้ายวน ไม่น่า จะมานั่งกินโชว์เท่าไหร่นอกจากนั้นนะน่ะ ออกไปไหนไม่ได้จริงๆก็นั่งกินนิดหน่อยอ่ะเพื่อน อืม เนี่ย จอยก็จะทำสไตล์ของจอย น้ำก็เริ่มเดือดเพื่อนๆนะ มา มาทำด้วยกัน ก่อนอื่นก็ใส่เกลือลงไปก่อนจ้ะ อ่าใส่ลงไปหนึ่ง สอง ใส่ลงไป ผงชูรสจ้ะ อ่าน้ำพริกเผาใส่ลงไปจ้ะ จากนั้นก็ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปจ้ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลย นี่ใส่ลงไป ใส่เป็ดจ้า จอยชอบกินต้มไก่ต้มเป็ดนะเพื่อนๆนะ เป็ดที่ห้างมอริสันนี่มันมีทั้งไอ้นี่ด้วยนะมีตับด้วยมีกึ่นด้วยจ้ะมีคอมีตูดอะไรใส่ให้หมดใครไม่กินตูดก็ไม่ต้องใส่จ้ะบางที บางบางห้างเขาทำไม่ดีอะเพื่อนๆตูดเป็ดมันจะเหม็นเหม็นสาบอะจ้ะนะแต่ของมอริสันมันไม่เหม็นนะเพื่อนๆเขาตัดไอ้ตรงที่ว่าตรงที่ว่าตรงสาบๆมันออกแล้วอะตรงเหลืองๆอะตรงตูดมันอะออกไปแล้วมันก็เลยไม่เหม็นสาบเพื่อนๆจอยก็เอากิน ถ้าเหม็นสาบจอยก็ไม่กินจ้ะ อ่ะ ไม่ต้องไปคนมันมากมันจะคาวจ้ะ อ่าใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะใส่ลงไปเลยน้ำมะเขือเทศมันจะได้ออก ไม่ต้องรอให้มันสุกจ้ะใส่ไปเลย จอยก็จะใส่ลูกโดดลงไปด้วยนะเพื่อนๆนะใกล้จะสุกก่อน ค่อยจะใส่ลูกโดดกับ ไอ้ผักชีต้นหอมก็ไม่มีเพื่อนๆไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่ใส่ใส่อะไรที่มันมีก็ใส่ลงไปจ้ะ ตักฟองออกจ้ะฟองเขาก็จะดำๆคล้ำๆอย่างนี้แหละเพื่อนๆเป็ดเนาะ จอยใช้แต่ไอ้ส่วนส่วนซี่โครงเขานะเพื่อนๆนะส่วนซี่โครงติดเนื้อจ้ะ เอามาต้ม ส่วนส่วนหน้าอกกับขาบางส่วนจอยก็ เก็บเอาไว้ทำเมนูอื่นจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เอาแค่ช่วงซี่โครงเขาแค่นั้นจ้ะ มันก็เต็มหม้อละ เนี่ยจ้ะ มันแล้วแต่คนชอบนะเพื่อนๆนะใครชอบก็ ก็ทำกินนะจ๊ะ สำหรับจอยจอยชอบไง เป็นคนที่ชอบต้มแบบเนี้ย ต้มกงต้มไก่ยิ่งไก่บ้านยิ่งอร่อยเพื่อนๆเอ้ย กินกว่าจะได้เคี้ยวกว่าจะได้นี่ยิ่งเหนียวมากเลย ถ้าไก่ตัวเมียจะอร่อยอยู่ ไก่กำลังไข่นะอร่อย แต่ว่าถ้าไก่แบบ ไก่แบบไก่ชนพ่อจอยอ่ะ งั้นอ่ะ คือเหนียวมากเลย กินโอ้โหกว่าจะเคี้ยวได้เพื่อนเอ้ย ฟันนี่แทบหลุด แต่ว่าเขาให้แกงใส่เอาเอามะละกอดิบเนาะมาฝานฝานใส่ เพราะว่ามันจะทำให้แบบนุ่มเร็วอ่ะเพื่อนๆให้เนื้อเปื่อยเร็วอ่ะ นะสูตรสูตรสมัยก่อนของพ่อของแม่เป็นอย่างนั้นไง แต่บางพื้นที่เขาอาจจะทำเหมือนกันนะเพื่อนๆบางบางคนนะเนาะ ใส่ลูกโดดลงไปจ้ะ ลูกโดดจอยก็เก็บมาจากสวนนั่นแหละจ้ะพริกสดมาจากสวนจ้ะนะเขาเรียกลูกโดด บางคนเขาเรียกว่าใส่พริกสดลงไปบ้านจอยเขาเรียกลูกโดดเพื่อนๆนะลูกโดด แล้วจอยก็จะบีบน้ำมะนาวลงไปจ้ะ เราใกล้สุกก่อน อุ้ยหอม หอมมาก หน้าอกเขาจ้ะนะ หน้าอกเป็ดกับน่องเป็ดจ้ะ จอยก็เอาไว้ทำเมนูอื่นเพื่อนๆเอามาไว้พงเอาอาจจะมาทำเป็นอบนะ อบหน้าอก หรือทำเป็นพวก ผัดอะไรเงี้ยเพื่อนๆนะ หรือลาบอะไรประมาณเนี้ย ก็มีอยู่สองอกกับหนึ่งหนึ่งน่องเพื่อนๆ อีกน่องนึงใส่ในหม้อไปละนะ อันนี้ก็เอาไว้ทำไว้ เอาไว้ทำจ้ะ ใส่หมดอย่างเงี้ย ถ้าเอาเนี้ยใส่หมดเลยอ่ะ กินไม่หมดหรอก ต้องแบ่งไง อันนี้ถ้าไม่หมดก็ จอยก็ใส่ในช่องแข็งจ้ะ อยากกินต้มเครื่องเครื่องในวัวเนาะ <laughs> มันนอกกับเขาไปทั่วนะ นั่นแหละจอยอยากกินไง ลูกโดดก็ลอยละเพื่อนๆ บางคนถ้าไม่มีมะนาวก็ใส่มะขามเปียกลงไปนะเพื่อนๆนะ น้ำมะขามไอ้ก้อนมะขามเปียกบ้านเราที่ว่าแกะเม็ดแล้วเนาะ มะขามเปียกบ้านเรานี่ส่วนใหญ่เขาจะแกะแล้วก็ก็จะทำแบบแบบพืชพืชพืชเอาไว้เนาะ เป็นปั้นๆน่ะ เอาใส่ลงไป มันก็อร่อยเหมือนกัน มันจะออกอมเปรี้ยวอมหวาน ส่วนมะนาวมันจะออกเปรี้ยวแหลมๆเนาะ นั่นแหละจ้ะ ใครชอบยังไงก็ใส่ไปเพื่อนๆนะ การทำอาหารไม่ต้องจำเป็นต้องมีแต่มะนาว ใส่มะขามเปียกไปก็ได้จ้ะ แต่มะนาวที่อังกฤษเนี่ยจอยซื้อมาเยอะมันถูกไง ปอนด์หนึ่งนี่สิบกว่าลูกเพื่อนๆใน market อะ Leeds Market อะ จอยใส่ตูดลงไปด้วย จอยชอบกินตูดไก่เพื่อนๆนะจะบอกไว้ก่อนเลยชอบกินตูดไก่อะไรอันไหนที่แบบเมนูมันๆนะชอบ อันนี้ก็ตูดเป็ดก็ใส่แต่เพื่อนๆบอกว่าถ้า ถ้าเพื่อนๆถามจอยนะจอยตอบไปตรงนี้เลย บางคนจะเจอไอ้ตูดเป็ดที่มันเหม็นสาบนะจอยถ้าเหม็นสาบจอยก็ไม่เอามาต้มแต่อันนี้มันไม่เหม็นสาบไง คือตอนเราล้างอะตอนเราทำเราจะรู้เนาะ แต่บางทีจอยซื้อมาจอยเจอแบบเป็ดที่ว่า เขาไม่ได้ตัดไอ้ตรงสาบมันออกเพื่อนๆมันจะเหม็นเหม็นกุยเหมือนสาบมากนะอันนั้นจอยก็ไม่กินอันนี้มันไม่เหม็นสาบไงจอยเลยกิน เอาใส่ในตู้เย็นก่อนเพื่อน ช่องแช่แข็งข้างล่างข้างบนไอ้ช่องธรรมดา จอยจะบีบมะนาวใส่ไปเลยนะเพื่อนๆนะจอยไม่ไปปีไปบีบทีหลังนะจอยใส่ไปเลยจ้ะ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็บีบลงไปจ้ะ แกงก็สุกข้าวก็สุกแล้วจ้ะโอ้เพื่อนๆ เดี๋ยวเตรียมตัวจะกินแล้วจ้ะเพื่อนๆเอ้ย สุกแล้วจ้ะนะทั้งแกงทั้งข้าวก็สุกแล้วเพื่อนๆยังไงจอยก็จะเตรียมตัวหากินข้าวกินปลาก่อนไปทำงานนะเพื่อนๆนะยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ